สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้มีตัวรถน่าใช้อีกหนึ่งคันมาแนะนำกันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เพิ่งมาถึงร้านเมื่อสักครู่นี้เองสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับรถหรูระดับผู้บริหารนะคะ สไตล์วัยรุ่นก็ได้นะคะ เพราะว่าคันนี้บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งแท้โรงงานนะคะ Toyota Camry 2.0 ตัว G Extremo รุ่นพิเศษนั่นเองนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เข้ามากี่คันกี่คันนะคะ ก็ออกนะ อยู่แป๊บเดียวจอดอยู่ไม่ถึง 15 วันนะคะ ออกง่ายมาก ลูกค้าตามหารุ่นนี้กันหนักมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถคันนี้เป็นเจ้าของจองเข้ามาได้ด่วนเลย เพราะคันนี้เพิ่งมาถึงร้านยังไม่ติดจอง ยังไม่ได้ชง ยังไม่ได้ล้างบอกเลยยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ วันนี้เอามาให้ลูกค้าดูกันก่อนเลยก่อนใครนะที่ช่องหนูเล็กนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวปี 2016 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กับอีก 700 เท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้ 729,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนคันนี้ 14,000 รายได้ขอ 28,000 จัดคันนี้คนเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องมีผู้กู้ร่วมนะ ถ้ารายได้เกิน 28,000 ขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้อย่างที่เรียนแจ้งเลยว่า ล้อนะคะเพิ่งจะแตะพื้นนะคะบริษัทเพชรยนต์เมื่อสักครู่นี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะให้ดูกันเลยว่ารถก่อนที่จะล้างก่อนที่จะปรับสภาพเนี่ยเป็นยังไงนะเริ่มที่ดวงไฟเลยนะดวงไฟนะคันนี้ได้เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์เลนนะไฟหน้าไฟเลี้ยวนะคะไฟ daytime อยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้ ตัวดวงไฟเนี่ยเดี๋ยวจะต้องขัดให้นะคะเพราะว่ามันก็ตามนะคะตามสภาพการใช้งาน แต่เดี๋ยวมีการขัดให้แน่นอนรับรองออกมาสวยเหมือนใหม่นะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมค่ะ โครเมียม 2 เส้นแบบนี้นะคะพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ2จุดด้านหน้า ไฟตัดหมอกมีให้มาพร้อมเลยนะคะคันนี้เลขทะเบียน 6กพ 790 เลขทะเบียน 3 ตัวด้วย สเกิร์ตนะคะติดมาให้รอบคันจากโรงงานเลยคันนี้โอ้โหหล่อเท่มาก และยิ่งทาล้างนะคะ ขัดเคลือบเงา เคลือบแก้วนะ สวยมากบอกเลยอ่ะในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็ก two-tone น็อต5รูนะคะ เป็นแม็กขอบ 17 ยางนะคะ คันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะคะ สัปดาห์รหัสยางนะคะ คันนี้เป็นรหัส 215/55 R17 รู้สึกว่าสัปดาห์ยางคันนี้จะเป็นสัปดาห์ที่นี่ 40 นะคะ ปี 2020 แต่ตัวดอกยางยังลึกนะคะลูกค้าค่ะ หน้ายางยังไม่โล้นยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะ นี่ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างมีคราบดินแต่ไม่มีสนิมนะคะ คันนี้ไม่มีสนิมไม่ใช่รถน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน สเกิร์ตด้านล่างนะคะ มีนี่ตัว Extremo ชุดแต่งจากโรงงานอย่างที่เรียนแจ้งไปนั่นเอง ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะ สีดำสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างกระจกแบบนี้ ไม่มีรอยถลอกนะคะ ไม่มีขีดข่วนนะ สภาพยังโอเค ยังถือว่า กริปนะคะ ถ้าล้างออกมาสวยแน่นอน ตัวขอบกระจกเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวกระจกบานเดิมแท้จากโรงงาน นี่ ตัวกระจกบานเดิมแท้เลย คันนี้เดิมแท้มาทั้งคัน มือเปิดคันนี้ได้เป็นโครเมียมค่ะ พร้อมกับตัวกุญแจ keyless รับสัญญาณตรงนี้นะ แค่ลูกค้าเอากุญแจมาใกล้ ไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะ ก็เปิดปลดล็อกได้เลย ด้านหลัง ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ติดตั้งสปอยเลอร์นะจากโรงงาน พร้อมกับตัวไฟท้าย LED เต็มลำแบบนี้นะคะ คิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียม ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ชุดไฟเดิมแท้จากโรงงานนะ บอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 จุดนะคะ ด้านหน้า 2 ด้านหลัง 4 พร้อมกับไฟเบรกทับทิม 1 คู่ นี่ด้านล่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูภายใน อันนี้คือรถยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวดูภายในกันนะคะ ภายในคันนี้ข้างนอกก็ดำข้างในก็ดำนะคะ คุมโทนดำไปเลยทั้งคัน ให้อารมณ์แบบเท่ดุดันนะคะ แล้วก็มือเปิดคันนี้ได้เป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะคะ พร้อมกับตัวปุ่ม ปรับระดับเบาะนะคะ อยู่ด้านขวามือแบบนี้ ปุ่มกระจกเซ็นทรัลล็อกนะคะ หรือว่ากระจกพับไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้เลย นะ อันนี้ปรับกระจกไฟฟ้า อันนี้ตัวพับกระจกนะคะ แล้วก็โหมดการถนนลื่นมีนะคะ ตัวนี้เขาก็ตกแต่งด้วย วัสดุคล้ายๆลายไม้นะ เพิ่มความหรูหราให้ตัวรถ แต่ไม่ได้ดูแก่นะ ด้วยสีด้วยโทนสีของเขาทำให้ดูแบบยังวัยรุ่นนะ ตัวขอบเป็นสีเงิน ช่องนะคะสำหรับใส่ขวดน้ำนะคะ มีให้ ลักษณะโครงสร้างนะคะมาเดิมๆค่ะ คันนี้เดิมแท้มาจากโรงงาน สวยอย่างนี้เลย นี่ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยหมุนนะ ไม่มีรอยหมุน สีเดิมนะคะ สีเดิม ในส่วนของตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดง ลักษณะตัวเบาะอันนี้ยังเป็นเบาะเดิมโรงงานอยู่นะคะ อาจจะมีริ้วรอยนะ ตามปีใช้งาน อันนี้ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะ เดี๋ยวทางเรามีการปรับสภาพให้นะ ออกมาสวยดูใหม่แน่นอน ภายในนะคะคันนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start นะพวงมาลัยก็ Multi Function มีโหมดเปลี่ยนเสียงปรับ Channel นะคะ ควบคุมในเรื่องของบลูทูธรับสายวางสายตรงนี้ได้เลย พร้อมกับตัวเรือนไมล์นะคะที่แสดงสถานะของตัวรถอยู่ตอนนี้ เลขไมล์100,760 กิโล อันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ไม่มีกลับไมล์เปลี่ยนไมล์ บริเวณคอนโซลนะคะ คอนโซลตกแต่งด้วยเหมือนเป็นวัสดุหนัง แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้ ตกแต่งลายไม้คาดไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์ทรถ ฟังเสียงสักนิดหนึ่ง แอร์เย็นนะคะแอร์ออโต้เย็นฉ่ำนะ เดี๋ยวฟังเสียงเพลง เพลงดังฟังชัดนะคะ มี นะ มี navigator แล้วก็ ยังสามารถใส่แผ่นได้อยู่นะ เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อ โอ้ย คันนี้ครบ บอกเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้ครบ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใช้งานได้ทุกตำแหน่งนะคะ อันนี้เป็นตัวม่าน ด้านหลังนะกดปุ่มไปเมื่อสักครู่ ตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็เป็นเกียร์แบบถุง สีดำ ตรงนี้ก็มีการตกแต่งด้วยวัสดุไม้นะคะ ปิดเปิดฝานี่มีปิดเปิดทุกตำแหน่ง เชื่อมต่อ USB AUX นะคะ แล้วก็มี Wireless Charging ให้ด้วยนะ เป็นรถหรูระดับผู้บริหารที่แท้จริงนะคะ แล้วก็วัยรุ่นก็ขับดีด้วยนะ คันนี้เนื่องจากว่าเป็นตัวพิเศษตัว Extremo ออปชั่นภายในครบถ้วนนะคะ สมรรถนะก็เยี่ยม โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากนะคะ ลูกค้าที่มีครอบครัวก็ใช้คันนี้ได้คุ้มๆเลย นั่งสบายมากๆ ผู้ใหญ่นี่ยิ่งชอบเลย เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลัง อันนี้เป็นสภาพด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลัง ให้ลูกค้าดูแบบใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะ ว่ารถที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะ อันนี้คือก่อนที่เราจะปรับสภาพกัน นี่ โครงสร้างด้านหลังนะ โครงสร้างเดิมนะ คันนี้การันตีเลยไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะ ขอบประตูกับตัวสีรถสีเดียวกันนะคะ ตัวเบาะหนังด้านตัวเบาะด้านหลังเนาะ ก็โอ้ยถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะ เดี๋ยวทำความสะอาดก็โอเคเลยนะ ไม่มีรอยยุบ แล้วก็ไม่มีแตกลายงานะคะ ที่พักแขน วางแก้วได้ มีฝาปิดเป็นลายไม้ แล้วก็มีที่สำหรับ หยิบสัมภาระด้านหลังแอร์ด้านหลังแยกมาแบบนี้ พร้อมกับตัว เบาะนะคะ ที่สามารถเบาะได้เป็นปรับได้นะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าได้เลย อ่ะสวย เดี๋ยวเราดูสัมภาระด้านหลังนะคะ สำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง โครงสร้างกันก่อนเลยนะในส่วนของตัวโครงสร้าง จุดเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะยังเรียงกันแบบนี้ฝาท้ายเดิมนะคะฝาท้ายเดิมไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนฝา ท้ายเดิมหน้าเดิมนะคันนี้ นี่ ช่องเก็บสัมภาระบอกเลยว่ากว้างจุใจมากๆนะคะลูกค้าขาขนไปเถอะค่ะกระเป๋า4ใบ5ใบ5ใบนะขนไปเถอะมีที่เก็บแน่นอนยางอะไหล่นะคะมีที่เก็บให้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนนะคะก่อนจะมีการปล่อยรถทางหนูเล็กจะมีการ checklist ให้อีกครั้งหนึ่งในส่วนของความพร้อมก่อนจะปล่อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟนะคะเรื่องของแอร์นะคะเรื่องของของเหลวรับรองเลยนะรับรถจากทางบริษัทเพชรยนต์ไปไว้ใจได้ทุกคันเดี๋ยวเราดูในส่วนของฝั่งในส่วนของ
มาถึงโบ
ส่วนสุดท้ายนะคะของการรีวิวครั้งนี้ก็เป็นในส่วนของห้องเครื่องนั่นเองสำหรับคันนี้เครื่องขนาด 2,000 ซีซีค่ะแรงม้าวิ่งได้สูงสุดที่ 167 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะเป็นเครื่อง Toyota VVTiW แบบนี้ เปิดฝามานี่คือยังร้อนๆอยู่เลยอย่างที่บอกว่ารถเพิ่งจะขับมาถึงร้านนะคะเพิ่งจะขับมาถึงร้านสดๆร้อนๆลูกค้าสังเกตเลยนะรถที่เพิ่งขับมานะคะไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใด ห้องเครื่องไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนนะคะนี่ตัวเครื่องเดิมๆเดี๋ยวให้ทางทีมช่างทำความสะอาดสปาตัวเครื่องรับรองเลยออกมาสวยใหม่กิ๊บเหมือนเดิมนะคะแบตเตอรี่นะคะตรวจสอบคุณภาพให้น้ำกงน้ำกลั่นนะคะผ้าเบรกนะดูแลให้ น้ำมันเครื่องนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันเกียร์นะทางเรามีการตรวจสอบดูแลคุณภาพให้แน่นอนน้ำมันเครื่องยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะคะ นี่ ฝากระโปรงนะแผ่นกันความร้อนนี่คือยังใหม่ถือว่ายังใหม่มากนะคะยังใช้งานได้อีกยาวเลยฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะสติกเกอร์นี่คืออยู่ครบตำแหน่งเดิม นี่ หัวน็อตแก้มซ้ายนะคะ มีคราบดินนะคะแต่ไม่มีสนิมไม่มีรอยไขนะสรุปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคันนี้ตัว Toyota นะ Camry 2.0G Extremo ปี 2016 เลขไมล์ 100,700 นะคะราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดสนใจนะคะจองเข้ามาได้ด่วนเลยคันนี้ยังว่างยังไม่ติดจองเอาเข้ามาแทนคันก่อนหน้านี้คันก่อนหน้านี้ติดจองรอปล่อยเรียบร้อยนะคะไม่ทันไม่เป็นไรมีคันนี้มาอีก1คันนะสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเบอร์ 093 389 2888 นะคะเบอร์นี้เบอร์หนูเล็กเองนะลูกค้า add ไลน์เข้ามา อยากจะดูอยากจะวิดีโอคอลดูรถเองเลยก็ได้นะคะ ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอน โอนจองเข้าทางบริษัทเพชรยนต์ชื่อบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรเท่านั้นนะคะ บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจจองเข้ามาด่วนนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ของเล็ก ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยนะคะของหนูเล็ก เดี๋ยววันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ